สวัสดีครับผมชื่อวิรัติรักเมืองครับทำงานบริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อยหายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับมันจะมาง่วงตอนที่ทำงานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้ครับง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับเพราะถ่ายไม่ออกถ่ายออกมาก็เป็นก้อนๆเหมือนขี้กระต่ายก้อนๆอนกเป็ด,เป,ด,เ,ปด,เ,ปดเป็ดงั้นวันไหนถ้ากินเหล้าหรือกินโซลาเนี่ยวันนั้นอะถ่ายออกมานี่เลือดสดๆสดๆเลยครับแดงติดคอหานตอนนั้น ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็คิดว่าตัวเองเป็นลิซดวงตัวนั้นนะท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะผมก็ซื้อแต่ยาหมอร้านขายยามากินยาแก้อกเสพแก้ลิซดวงผมก็ซื้อไม่รู้ต่อตอนปีห้าแปดไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่โรงงานแล้วมันเจอค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยเลยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตวรวจซ้ำอีกทีหนึง่งไปถึงบ้านหมอก็าให้เจาะเลือดตอนนั้นค่าตับขึ้น400โอ้หมอบอกหมอเห็นก็ตกใจโอ้ห400เลยเนี่ยถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอกหมอก,ก็เลยนัดอันต์ซาวไปเจอนี่เจอนิ้วใน่ถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้หมาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครครับ คิดว่าโอจะรอดหรือเปล่าเนอะลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ทำไงวะแล้วก็ภาวนาอยู่ในใจก็ให้ลูกเรียนจบก่อนเถอะก่อยตายคิดจนสว่างนะวันนั้นกลับไปจากหาหมอมาหมอบอกว่าเป็นรัฐตปเสษสีเล่นเฟซอยู่เล่นเฟซไปเล่นเฟซมาพอดีเจอพี่คนหนึ่ง เขเป็นโรคปอดระยาสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพยตินตัวนี้ผมเป็นโรคตับกินได้ไหมบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ตัดสินใจไปเลยยังไงยังไงก็ต้องกินเพราลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวไม่หายสักที ก็หมดไปหลายบาทแล้วลองมาตัวนี้มังกินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจมันลดลงครับลดลงหมดเลยเจอโพนิตินนี่เหละครับช่วยให้ร่างกายผมสดชื่นแข็งแรงขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักแค่ห้สิบเก้าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาหกสิบเ็ดหกสิบแปดแล้วเนี่ยกินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับ ทุกวันนี้ต่อคุณโคดีตินมากๆเลยครับ